สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ พวกผม มิชชั่นจี นะ วันนี้คุณอยู่ใน Phantasy Star Online อ่า New Genesis ครับ ก็วันนี้อ่ามีความรู้ดีๆมาบอกต่อนะครับนะ เท่าที่ผมรู้นะครับอ่าอย่างแรกครับกดเปิด map ขึ้นมานะครับ อ่าใน map คุณจะเห็นว่ารอบๆครับจะมีแผนที่บอก detail ในแผนที่นะว่ามีอะไรครับ ก็ในการเล่น quest หลักครับ quest หลักเขาจะปลดล็อกเอ่อสถานที่แบบนี้มานะครับ ไอ้พวก dungeon นะ ผมเรียกว่า dungeon ก็ได้ หรือว่าไอ้ห้องห้องทดสอบก็ได้นะครับ ก็เขาก็จะปลดล็อกมาให้ครับ เวลาเราเล่นเอ่อเอ่อเอ่อ story quest นะเขาก็จะปลดล็อกมาให้ประมาณสองที่นะครับ มีตรงนี้กับตรงนี้นะครับ คุณก็เล่นไปนะครับสังเกตว่าด้านในเขาจะบอก detail ว่าคุณต้องใช้เอ่อ Battle Power เท่าไหร่ บี พี นะ เรียกว่า บี พี ดีกว่านะ ย่อๆดี แล้วก็เวลา fail ได้ ข้อกำหนดในการเขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็รางวัลนะครับก็จะได้ skill point นะครับ นี่เขาจะบอกตามนี้นะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ก็แต่ละที่ก็หลักการวิธีเล่นก็ไม่เหมือนกันนะครับนะ ตรงนี้ก็มีนะครับ เห็นไหมอ่า ตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำนะ เพราะว่ามันเลเวลสิบห้า แล้วก็พลังผมยัง ไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงก็ยังไม่อยากทำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ บางอันครับ บางอัน บางอันเราสามารถทำได้เลยถ้าเลเวล เลเวลมันไม่สูงเกินไปนะครับ เกิน ผมตีถ้าบวกลบไม่เกินสี่นะ ประมาณนี้ก็น่า น่าจะเหมาะกับการทำนะครับ แล้วก็ พลัง ก็ประมาณร้อยสองร้อยก็น่าจะพอพอไปวัดไปวาได้นะ ผมอันนี้ อันนี้รู้สึกว่ามันจะทำง่ายหน่อย เพราะว่ามันรู้สึกว่าจะให้วิ่งในเขาวงกตนะ อันนี้แทบไม่มีมอนเลย อันนี้ อันนี้วิ่งได้อยู่ นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ทำนะ เวลสูงไปเกิดไปหน่อยนะ ก็ มันผมคิดว่ามันน่าจะมีอยู่ทั่วทั่ว map แล้วครับ ให้คุณลอง เอ่อสำรวจในรอบๆ map ก่อน เดินไปทั่วๆก่อน ไม่ต้องไปตี monster นะ เพราะบางจุดมันเวลสูงนะ ไปตีไปก็เท่านั้น เดินให้มันทั่วๆครับ เดินให้ไอตัวเพชรของเรา ไอตัว mug ของเราเปิด area เปิดไปเรื่อยทั้งจุด warp จุดอะไรจุดอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็เปิดมาค่อนข้างเยอะละ เปิดไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ครับ หรือว่าจะเล่นตาม Story Quest อาจ Story Quest เขาอาจจะเปิดให้ด้วยในในนี่ทีเดียวเลยก็ได้นะ อาจจะอันนี้ยังไม่รู้ครับ เพราะผมยังเล่น Story Quest ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะ ก็กลางๆอยู่กำลังกลางๆอยู่นะ ก็คุณอาจจะเดินทั่วๆ map แล้วครับ เดี๋ยวพอได้จุด warp อะไรเพิ่มเติมคุณก็อาจจะ warp ไปตรงนั้นเวลาเล่น Story Quest ก็อาจจะง่ายขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากคุณได้ skill point แล้วใช่ไหมคุณก็ต้องไปอัพ skill point ที่ เอ็น พี ซี ในเมืองนะครับ เดี๋ยวเขา แหมช้าจริงเลย นะ เอ่อนี่นะ เดี๋ยว warp ไปก่อน โอเค warp ไป ปิ้ง ระหว่าง warp ก็เลื่อนเมาส์เล่นได้นะ <laughs> ได้ไหมไม่ได้นี่หว่า หรือว่าจะเป็นแค่บาง warp โอเค ก็ อ่าวิ่งไป นะครับ ทีนี้อ่า skill เอ็น พี ซี class นะ เอ็น พี ซี class โอเค กดไปสักพักนี่ครับ แล้วก็ learn skill นะ เขาก็จะมีบอกนะครับ ว่าเราเล่นสายอะไรนะ คุณก็ learn ไปนะอ่าตรงอย่างผมเล่น gunner ใช่ไหม gunner เริ่มต้นก็อัพ ได้มาสี่ point แล้วครับ อัพพวกนี้ไปแล้ว หนึ่งสายก็น่าจะใช้ประมาณยี่สิบ อ่ายี่สิบ point ไม่ถึงเด้อ่าสิบยี่สิบเท่าไหร่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสิบนะสามสิบ point อ่า ranger อย่างเดี๋ยวดูตัวอย่าง ranger ดิอ่ะ hunter ก็ได้ อันนี้สิบห้าใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสามสิบสี่สิบสี่ สิบสี่บวกสิบห้าเป็นยี่สิบเก้าขายไปไหนอีกหนึ่งโอ้ข้างล่างมี ใช่ไหมหนึ่งสองสี่ หก อ่าเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด อันนี้สิบเจ็ด สิบแปดสิบแปดบวกห้ายี่สิบสามอันนี้สามสิบสาม ranger สามสิบสามโอ้มันใช้ไม่เท่ากันเลยนี่ อาจจะต้อง อัด skill point อาจจะไม่พอนะ ผมไม่รู้ว่าอ่า tutorial teen at อ่าได้ยี่สิบอัน โอ้ได้แค่ยี่สิบเลยเนี่ย อันนี้ไม่ชัวร์ว่ามัน เราจะ skill point เต็มเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่พอจริงๆ อาจจะต้องมีการเลือกอัพกันบ้างแล้วครับณอ่าณตอนนี้นะ ก็ให้ไปลอง กันเองครับผมเพราะว่าผมก็ยังเวลไม่ตันนะ มันจะเป็นไปได้ไหมที่เวลมันจะตันในวันเดียวเป็นไปไม่ได้หรอก ก็อัพที่นี่ครับ แล้วก็เขาก็จะมีร้านค้าที่คุณสามารถ add เพิ่มได้นะ แต่ว่าอาจจะต้องเสียตังค์ครับ loadout save เขาเรียกว่าไง save ไว้เป็น อ่าเป็น เรียกว่าไงเหมือนอุปกรณ์ครับ สามารถ save แบบที่หนึ่งแบบที่สองได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วก็มีเปลี่ยนคลาสนะครับ เปลี่ยนได้เกมนี้เปลี่ยนคลาสได้ตลอดเวลานะ ถ้าถ้าใครเล่นมาก่อนหน้านั้นแล้วก็จะรู้ว่าเปลี่ยนคลาสได้ตลอด เปลี่ยนได้ตลอดนะ แล้วก็จะมี subclass ให้ subclass จะปลดล็อกก็แต่เมื่อคุณเล่นอ่า story quest ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเขาจะปลดล็อกให้เองนะเขาจะไล่ให้คุณมา อ่า มามามาหน้านี้ <laughs> quest จะไล่ให้คุณมาหน้านี้ story quest แล้วก็ คงจะหมดแล้วมั้ง ตอนนี้ผมก็ติดอยู่ต้องทำให้ power เก้าร้อยห้าสิบ นะ บาง quest ครับใน เอ็น พี ซี รอบๆนะครับ เอ็น พี ซี รอบๆในนี้นะ คุณ กด M ก่อนครับ เนี่ยเห็นไหม กดแผนที่ก็ได้ อ่ะ แผนที่ แผนที่ในเมืองได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ งั้นกดตัว N แทน นะ นี่ครับ ในเมืองแล้ว เอ่อ ขอโทษนะ เดี๋ยวก็ท่าน โอ้ย มันทำเป็นแบบโหมดเมาส์ยังไงดีเนี่ยฮะ โอเค เป็นต้องกด exit ในเมืองก็จะมี detail ประมาณนี้ครับ ร้านค้าอะไรนู่นนี่นั่น อาจจะมีอันนี้ อ๋อ เนี่ยมันไอห้อง quest ไม่เกี่ยวกันนะ ห้องเนื้อเรื่อง ในนี้ก็จะมีร้านค้าอยู่แถวๆนี้ครับ แต่แย่จังมันไม่โชว์นะ มันไม่โชว์ ก็ให้คุณดู แหมจะดู minimap ก็ได้อะ เดินไปรอบๆก็ได้ครับเนี่ย คุณมองรอบๆอะ คุณจะสังเกตเห็น เอ็น พี ซี ที่มีเครื่องหมายคุยนะ ให้คุณไปคุยกับเขานะครับ เพราะว่าบาง quest ก็จะปลดล็อกในส่วนของเอ่อ option ต่างๆในเกมนะ เนี่ยไปคุยกับเขาครับ พยายามคุยนะ มันส่วนใหญ่จะเป็น side quest ซะมากกว่านะ เนี่ย ก็ลองคุยมาได้ อี พี ได้ตังค์ด้วยครับ แนะนำให้ทำนะครับ ควบคู่กับ quest หลักไปเลย นะ เพราะว่าบางทีเขาก็จะมีปลดล็อกไอ ไอส่วนอื่นๆนะ อย่างเช่น อ่า เนี่ย เดี๋ยวไปดู เอ็น พี ซี คนนี้ก่อน ตึ๊ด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  อ่ะ นี่นี่อย่างคนเนี้ย อ่า เอ็น พี ซี คนนี้ครับ อ่า เอ็น พี ซี Enchant นะ Enchant พวกอาวุธ อ่า อ่า ปลดล็อกเลเวลนะครับ แล้วก็ add option นะ พวกนี้ครับ ทีแรกเขา ถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องเขาจะปลดมาให้ตรงนี้ก่อนนะ ปลดมาให้แค่ Enchant แล้วสักพักครับ เพราะว่าบาง side quest ก็จะมี อ่า มาปลด Limit Break นะครับ แล้วก็ ไอ option นะ ใส่ option เข้าไปนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะ ก็ คง มาคุยแค่นี้แล้วกันนะ ผมไม่ต้องเดี๋ยว option เรื่องอะไรมาไว้ที่หลังครับ ก็ วันนี้ มีประมาณเท่านี้ครับ สำหรับความรู้ที่ผมเจอนะ นะครับ ก็สำหรับผม มิชชั่นจีนะ ก็กับเกม Phantasy Star Online New Genesis นะครับ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ก็มาบอกต่อนะ เท่าที่รู้นะครับ ถ้าชอบกด like Subscribe ด้วยครับ กราบสวัสดีครับ